คัดได้บ่พี่น่ะ น่าจะรส สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินแหนมหนังหมูค่ะพี่น้องค่ะ แหนมหนังหมูแผ่นบักใหญ่ใหญ่กว่าหนา อันนี้น้อยกว่าหนา อันนี้ใหญ่ซ้ำหนาต่ำเลยพี่น้อง มีแบบสุกแล้วก็แบบดิบ เดี๋ยวตั้มมาลองแบบสุกกันนะคะ เวฟมา อบมาแล้วไหม แซ่บ คัดได้บ่พี่น่ะ น่าจะรส มีความนัว ความส้มกำลังพอดีค่ะ แกมกระเทียมบักพริกแซ่บ แกมกับกระเทียมบักพริกเข้ากันค่ะ ลมว่อยๆไหม อันนี้สุก อันนี้ดิบ ใครอยากได้ครีมฝ้ากระจุดด่างดำของตั้มนี่เด้อค่ะ ตั้มมีโกเซตนี่ล่ะ มึงเนี่ย อันนี้คือดิบนะคะ เดี๋ยวตั้มลองกินดิบ หนังเป็นหนัง หนังแบบเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ไผที่เป็นสาวกพวกหนังหมูนะคะ แหนมหนังหมูเนี่ยเอาไปลองกินเบิ่ง ส้มพอดี แต่ตัวตั้มอบมาแล้วอ่ะ มันสิมีความนัว ความส้ม ความนัว ส่วนตัวดิบเนี่ย ส้มอย่างเดียว แล้วแต่คนมัก ฝนกำลังสิตกอ่ะ อยู่นี่ค่ะ หนังเป็นหนัง แต่ว่าบ่เผ็ด จักฝนตกหม่องใด บ่ได้กินกับข้าวเด้อ <laughs> น้ำลงมา อ้อเผ็ด แต่ตั้มมักแบบสุกแล้วเด้อค่ะ นี่ สุกแล้วมันก็สิ เอาไปอบประมาณ 20 นาทีพอดีเลย สุก นั่งกันยังอ่ะ เป็นหยังพวกแหนม มันคือเข้ากับกระเทียมค่ะ พวกแหนมพวกหยังเข้ากับกระเทียมคัก กระเทียมบักพริกนี่เข้ากัน กัดเข้ากันคัก กินคือจั่งบักพริกบ่เผ็ดนี่เนาะ เผ็ดอยู่เด้ ส้มกำลังพอดี นัวพอดี ส้มพอดี กินครั้งแรก ของร้านประจำ <laughs> ใครอยากสั่งเดี๋ยวถิ่มพิกัดมาให้เนาะ ผักคือง่วนเนาะ ตั้มจะบอกเลย ไผมักแหนมอ่ะ เนี่ย แซ่บ รสชาติดีค่ะ ราคาบ่แพง ตั้มซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่ง อย่างนี้เลย อร่อย เข้ากัน เข้ากันบักพริก แผ่นใหญ่มาก บ่เคยกินจักเทื่อ กินครั้งแรก ครั้งแรกของการกินแบบเป็นแผ่นแบบนี้เด้อ บ่แม่นว่าบ่เคยกินจั่งใด เคยเห็นกินอยู่ แบบเนี้ย แบบเป็นแผ่นแบบเนี้ย ครั้งแรก บ่เคยกินแบบเป็นแผ่น เคยกินแต่เป็นห่อเป็นบัดนะ อร่อย แล้วพ่อเขาอยากขายดิ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีพี่น้อง ถึงใจ มื้อนี้คิดว่าฝนสิตกคักๆลมไหวๆไหม บ้านพี่น้องฝนตกบ่ ทางอื่นอ่ะ นั่นน่ะ ลมอ่ะ อร่อยมาก แซ่บ เดี๋ยวแต่มึงมาลอง แบบ มาลองชิมไหม เพื่อน ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวตัดออกให้เพื่อน ยังไม่เสร็จถ่ายเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ชิมเอามา อันนี้ ลองชิม อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บไหม
แต่ขอชิมดิบนะ
แบบดิบ แบบดิบ
ส้มพอดี
เสริมพอดีเนาะ เอาพี่น้องค่ะ <laughs> ท่านได้ปิดคลิปอยู่ ไปให้ละค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อไผอยากได้เดี๋ยวตามจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะตามไปกดมาได้1แถม1ค่ะไปละค่ะพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ